หมูปิ้งที่เราตามล่านะครับนี่
อืม
นี่ ลุยครับ
นี
นี่
่
ไม้แบบนี้นะฮะนี่ วาววับขึ้นมาเลย
อื ม
แล้วก็
แล้วต้องปิ้งอีก
ปิ้งอีกรอบนึง
ใช่ไหมปิ้งอีก
เออ
ตอนแรกๆอะไม่รู้ว่าใครอะผิวดีมากเลยขาว
ฮะ
แต่ปิดแมสก็ไม่เห็นนะคะว่าหน้าตาเป็นไง
<laughs> ครับ
แต่พอเปิดมาหล่อว่ะ
โอ้โห
โอ้โห เคิมเลย
งั้นงั้นปิดไว้
เคิมเลยงั้นปิดไว้ก่อนงั้นปิดไว้ก่อนฮะ
งั้นก็ปิดไว้ เดี๋ยวเห็นอีกทีแล้วไม่ใช่ละ
อ่าเฮ้ยถูกตัวสิวะ
วันนี้เรากลับมาหาคุณป้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ
โว้
คุณป้าอะไรเอ่ย
ใช่ครับ คุณป้าร้านหมูปิ้งสูตรอากงนะฮะจะพาคุณวดีมาลุยที่ร้านเพราะคราวที่แล้วติดใจมากแซ่บมากแล้วเดี๋ยวมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นร้านคุณป้าบ้างเมื่อคราวที่แล้วผมมาเยือนไปไปดูกัน วันนี้พาคุณวดีมาลุยเลยฮะมาดูว่ามีอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับคิวยาวหน่อยใช่ไหมผมรอได้ไม่เป็นไรเอาเอาเนื้อสิบแล้วก็หมูสิบครับเหมือนเดิมแล้วก็ทอดมันห้าครับ
ค่ะ ครับอย่างมาวินมาวันนี้ไปพรุ่งนี้ใช่ไหม
ฮะ
นี่เช้ามาตอนแรกมาสั่งพันหนึ่ง
โอ้โห
สั่งสองพันเลยทีนี้
โอ้
โอ้โห
เป็นผู้เขาก็กินหมูเขาก็กินน้ำ
อ๋อดีจังเลย
<laughs> ดีจังเลย
ป้าเขาก็ขายดีขึ้นนะ
ขายดีขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่
ครับ
มาว่าโอ้แสดงว่าเพจน้องมาวินนี่เยอะก็พูด
เยอะ ร้านหมูปิ้งสูตรอากงนะฮะอันนี้คือลูกชิ้นเอ็นเนื้อนะซึ่งอร่อยมากพอย่างแล้วมันจะหอมมากนี่ฮะแล้วก็นี่คือลูกชิ้นคลาสสิกของเราลูกชิ้นแดงนะฮะแล้วก็มีลูกชิ้นเอ็นไก่นะครับลูกชิ้นไก่แล้วก็มีนี่ด้วย ทอดมันทอดมัน อันนี้เวลาย่างนะอร่อยมากแล้วก็มีนี่ไฮไลท์คือตัวนี้ฮะหมูปิ้งสูตรอากงครับนี่ เป็นหมูหมักนะฮะเขาขายดีมากไม้สิบบาททุกอย่างนะร้านนี้ข้าวเหนียวห้าบาทแล้ววิธีการของเขานะฮะเวลาเขาทำก็คือป้าเขาจะย่างจนสุกนะแล้วเขาจะมาจุ่มน้ำจุ่มน้ำจุ่มจุ่มน้ำจิ้มเนี้ยสองครั้งถ้าจิ้มครบสองครั้งแล้วแปลว่าครบสูตรสำเร็จในการย่างนะแปลว่ากินได้เลยแบบนั้น
แต่นี้ทุกคนอาจจะเห็นว่าดีแปลกตาสักนิดนึงนะคะเจ็บตา เดี๋ยวหลังจากนี้จะไปหาหมอแล้วนะเจ็บตานิดหน่อยไม่ได้กรีดอายไลเนอร์เลยแต่ยังสวยอยู่ไหมคะคุณ
สวยค่ะ
พูดดีๆ
มาสวยตอนนี้มันเล็งหมูค่ะ
ทำทันไหมคะ
ไม่ทัน
ไม่ค่อยทัน
ไม่ทันค่ะ
ไม่ทันเลยสงสารป้าต้อง
โอ้ยน่ารักจังเลยสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคือต้องต้องต้องเห็นใจคุณป้าเขาหน่อยนะครับเพราะว่าเนื่องจากเขาทำแบบนี้มาตลอดแล้วเขามีตะแกรงเดียวถ้ารอนานต้องเห็นใจเขาอย่าเพิ่งว่าคุณป้านะฮะคุณป้าอยากขายทุกคนแหละแต่ว่าบางทีเนาะด้วยแบบเตามีแค่เตาเดียวเงี้ยครับต้องรอต้องรอผมมาผมก็รอครับมากี่ไม้ป้า
หกร้อยไม้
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 ก่อนแค่สามร้อย
เมื่อก่อนสามร้อยนี้เป็นหกร้อย yes yes
จากเมื่อก่อนคุณป้าขายประมาณสามร้อยไม้นะคะหมูนะเฉพาะหมูนะตอนนี้เป็นหกร้อยไม้นะคะหลังจากที่เรามาลงให้ดีใจมาก
ดีใจจัง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ผมว่า happy มากเลยนะที่ป้าไม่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 รู้จักผมผมอยากรู้ว่าเวลาผมมาลงมีความเปลี่ยนแปลงยังไง
แต่ตอนแรกป้าจะจำไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเลย
ป้าเขาไม่รู้จักเลยไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จัก เพราะว่ามาวินมาถึงก็ ขอถ่ายขออะไรเงี้ยแล้วก็พูดคนเดียวอะไรเงี้ยก็เลยไม่รู้จักว่าคือใคร
พูดคนเดียวเพราะวันนั้นวันนั้นหนูมีประชุมค่ะ
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้มา
แล้วแล้วพอวันรุ่งขึ้นมีคนมาบอกโอ้โหเจ๊ฮุเนี่ยตามเพจนะของของของคุณมาวินใครอ่ะไม่รู้
ไม่รู้จัก
เสร็จแล้วบอกโอ้โหเจ๊ฮุนี่เคยมากเลยไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
<laughs>
ก็เลยบอกว่า
จริงเนี่ย
ไม่รู้จริง
แฟนคลับคุณมาวินทั้งนั้นเลยนะ
ครับดีใจจังเลยอ่ะ
ๆแล้วเสร็จแล้วบอกไม่รู้จักเขาบอกว่าเนี่ยพวกหนูมาจากของเพจมาวินเนี่ยตามมาตลอดติดตาม
จริงๆเพราะว่าเราบอกว่าอุ้ย
ครับ
มาพอมาเห็นที่นี่ก็เลยตามไปอีก
มาสมุทรปราการ
สมุทรปราการก็มา
ใช่เลยอ่ะ
นนทบุรีก็มาเอาดีจัง
เยอะมาก
รังสิต
เชื่อผมไหมมีบางคนที่อยู่ต่างจังหวัดถ้าเขามานะเขาเขาก็จะแวะมา
ใช่ค่ะ
นี่ป้าขายมากี่ปีแล้วคะ
ขาขายมาทั้งหมดตั้งแต่สองพันห้าร้อยอะค่ะ
โห
ขายมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยตรงแล้วอยู่ตรงนี้ตลอด
นานมาก
อยู่ก่อนหน้านี้ก็จะอยู่ที่หน้ากทมค่ะสมัยก่อนจะ
อ๋อแล้วย้ายมาสอง
อ๋อ
ก็เลย
พันห้าร้อยเรา
ค่ะ
หกสิบสองปีก็สูตรสูตรอากงไง
ยังไม่เกิดเลยอ่ะ เรายังไม่เกิดเลย
หกสิบสี่
หกสิบสี่ปีสูตรอากง
ขายมาหกสิบสี่ปีแล้ว
จะบอกว่าลูกชิ้นเนี่ยชอบจริงๆนะคือแบบเกรดดีนะไม่ใช่เล่นๆผมบอกคุณเลยดูเอ็นดิฮะหนึบหนับไปหมด
แต่ไม้ละสิบบาทเองอ่ะ
เออ แล้วเวลาย่างมันเสียเวลาเพราะว่าสูตรเขาคือต้องจุ่มนี่ไงต้องจิ้มกับน้ำจิ้มมาแล้วมาปิ้งสองรอบสองรอบเสร็จถึงจะมาลงกระเทียมลงพริกไทยแล้วก็ใส่ถุงกลับบ้านได้
อ๋อมันเลยนาน
มันมีขั้นตอนเขาอยู่ไม่ได้มันไม่ได้มาง่าย
อ๋อนี่ไงเดี๋ยวเขา
แล้วน้องอีกคนก็บอกว่า ถ้าเพจของคุณมาวินอ่ะอาหารทุกอย่างนะถ้าคุณมาวินเขาลงจะอร่อยทุกอย่าง
ใช่แต่แต่แต่จริงๆค่ะเราเลือกแต่ร้านอร่อยหมายถึงว่า
จริงหนึ่งนะวันนี้นะ
ๆใช่
ถ้าเราไปกินร้านไหนแล้วไม่อร่อยอ่ะ
นะ
ไม่ลงครับ
เราก็เราก็ไม่ลงไปเลย
เนาะ
ไม่ลงจ่ายตังจ่ายเงินเขาซื้อปกติแล้วเราก็ไม่ลง
อืม เราไม่เราไม่ลงไปเลยเพราะว่าเราก็จ่ายตังค์อยู่แล้ว
ใช่เราจ่ายตังค์เองอยู่แล้วเพราะว่า
เพราะเพราะตอนที่คุณมาวินมาก็ไม่ได้ไม่ได้ชวนพูดอะไรด้วยใช่ป่ะคะมาถึงก็สั่งสั่งสั่งอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ใช่แล้วผมก็บอกป้าว่าป้าผมมาจากเพจนี้นะป้าเตรียมตัวไปนะป้าคงงงๆว่าอะไรของเขาวะ
ตอนนั้นป้างงไหมคะ
งงงงค่ะแต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันใช่ค่ะ
งงว่าให้เตรียมตัวอะไรใช่ไหม
ต้องรอเจ็ดสิบไม้อยู่อ่ะ
ไม่พอ
โอ้โห
แล้วพอไหม
เอาที่ดูดิครับ
ใครจะบอกแล้ว
ระหว่างผมมาซื้อเนี่ยผมยังต้องรอคิวเลยอ่ะอีกประมาณร้อยไม้เราต้องรอนะฮะต้องใจเย็นๆหน่อยนะครับ
ต้องรอนะคะใจเย็นๆ
น้องที่เราสัมภาษณ์อีกชุดหนึ่งกันนั่นน่ะ
ใช่ ฮะ
นั่นก็ยี่สิบไม้
เออสู้กันต่อไปรอกันต่อไป
แต่ราคานี้ในยุคนี้
ผมว่า
ดีนะทำให้ทุกคนแบบ
มันมันมันน่ารักทุกคนอิ่มท้อง
ค่ะ
กินได้อ่ะ
ได้อ่ะ
ค่ะ
กำไรไม่เยอะแต่ว่า
ต้องช่วยๆกัน
แต่ว่าอิ่มบุญนะผมว่าแบบเราเราใช้ของดีด้วยแล้วเราตั้งใจทำ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวอย่างเมื่อก่อนนี่ห่อละสองบาทแล้วก็มาขึ้นสามบาทนี่
ครับ ฮะ
อืม
ห้าบาทค่ะบางคนรู้ว่าบอกทำไมไม่สิบบาทเลยเราบอก บางคนก็มีกำลังซื้อได้แค่นี้
ใช่ครับ
ถ้าบางคนมีเขาก็ซื้อสองห่อก็ได้ค่ะ
อืม
ใช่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 ครับ
อย่างบางทีเราก็ไม่คิดลูกค้าบางทีซื้อหลายๆอย่าง
ใช่ครั้งที่แล้วผมมาคุณป้าก็แถมให้ตั้งหลายอย่างน่ารักมาก
อ๋อ แต่มันต้องย่างถ่านเนาะป้าเนาะ
ใช่ค่ะ
ย่างถ่านถึงจะหอม
ย่างถ่านแล้วมันจะหอมอ่ะ
หอมจริงๆหอมมากๆใช่แต่มันคุ้มค่านะเพราะเวลากินแล้วรสชาติมันต่างแล้วก็จะ
แต่มันใช้เวลา
ถ้าเกิดใช้เตาแก๊สไม่
บอกว่า ถ้าคนชอบบอกว่าตะแกรงมาดูดำๆมันไม่ได้ดำเพราะอะไรนะเพราะว่าน้ำจิ้มอ่ะมันมีน้ำตาลพอน้ำตาลมันโดนความร้อนมันก็เลยไหม้เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหานะครับไม่ได้สกปรกครับโคตรสะอาดครับพูดเลยสะอาดมาก
อืม โอ้แต่ดีใจอยู่นี้ป้าขายได้ต้องหกร้อยไม้เนี่ย
อืมเฉพาะหมูเดียวนะ
เฉพาะหมูอย่างเดียวนะแสดงว่าหนึ่งขายเป็นพัน
นี่ฮะเป็นอาชีพที่สุจริตและขายดีมากนะครับวันนี้นี่เหยียบเงินหมื่นนะฮะนี่
นี่ของเราใช่ไหม
อ้าวของเราอ้าวป้าจิ้ม
เฮ้ยของเรา
สิบไม้แบบนี้นะฮะนี่ วาววับขึ้นมาเลย
อื ม
แล้วก็
แล้วต้องปิ้งอีก
ปิ้งอีกรอบนึง
ใช่ไหมปิ้งอีก
รอบแรกเพื่อให้น้ำจิ้มมันเคลือบผิวของลูกชิ้นก่อนแล้วรอบสองเพื่อความฉ่ำก่อนจะลงกระเทียมแล้วก็ลงพริกไทยแล้วขึ้นได้
เด็ดแน่นอนอ่ะ
จริง
แล้วหมูนี่ของเราไหม อ๋อของเราของเราถึงคิวเราแล้ว
โอ้ขอบคุณครับเออ
ตอนแรกๆอะไม่รู้ว่าใครอะผิวดีมากเลยขาวแต่ปิดแมสก็ไม่เห็นนะคะว่าหน้าตาเป็นไงแต่พอเปิดมาหล่อค่ะ
ฮะ <laughs> ครับ
โอ้โห
โอ้โหเคิมเลย
งั้นงั้นงั้นปิดไว้
เคิมเลยงั้นปิดไว้ก่อนงั้นปิดไว้ก่อนฮะ
งั้นก็ปิดไว้ เดี๋ยวเห็นอีกทีแล้วไม่ใช่ละ
อ่าให้ถูกตัวสิวะ
อันนี้คือจิ้มแล้วต้องปิ้งอีกไหม
ปิ้งอีกแล้วก็เดี๋ยวอ่านี่รอบสองนะฮะวืบมา
ปิ้งอีก โอ
เรียบร้อย้แล้วรอบสองเออเราเคาะก่อนเคาะก่อนให้ให้สะเด็ดน้ำอันนี้แปลว่าใกล้ได้แล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวย่างให้แห้งนิดนึงแล้วก็กระเทียมลงพริกไทยตามแล้วก็เรียบร้อยครับผม
ยหยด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  ทอดมันน่ากิน
ใช่
น้ำจิ้มอันนี้เผ็ดไหมคะ
ไม่เผ็ดครับกลมกล่อมอร่อย
อืม
อ่ะมาได้เวลาลงลงกระเทียมแล้ว
นี
นี่
่
กำลังตามอยู่พี่
จัดจ้ะ
นี่ฮะ เสร็จหลักสูตรแล้วพร้อมเสิร์ฟ นี่กระเทียมลง
เดี๋ยวให้โอป้าชิมนะคะ
นี่นะฮะคือหมูปิ้งที่เราตามล่านะครับนี่สุรกงโอ้โหมาครับลุยฮะ
เมื่อกี้มีคนสั่งร้อยไม้เขาบอกว่าอีกชั่วโมงค่อยมาเอานะจ๊ะ
ใช่ อร่อยมาก มันนุ่มแล้วมันหอมก็หมักเข้าเนื้อมากแล้วน้ำจิ้มคือดีจริงๆเทพมากๆพูดเลย หืม
เดี๋ยวว่าดีจะกี่ทีตอนถึงบ้านนะคะ
อืม สุดมากเนี่ย
มันมีอะไรอีกลูกชิ้น
ลูกชิ้นเนื้อฮะ เป็นอะไรที่ชอบมากๆลูกชิ้นเอ็นเนื้อ
อื
อืม
ม
นี่ ลุยครับ
ย่างถ่านแล้วมันจะหอมอย่างนี้แหละนะ ใช่ไหม
หอมหนึบแล้วมันมีเอ็นอยู่ข้างในอ่ะเอ็นทุกอนูอ่ะโคตรดีเลย สุดมาก และอีกหนึ่งอย่างที่ชอบมากๆเลยนะครับคือทอดมันฮะ
คือนี่ค่ะ
มันนึกถึงแบบ โอ้งานดีงานดี
โอ้คืออะไร
งานดีมากลุยฮะ ทอดมันแบบตอนแบบอยู่หน้าโรงเรียนตอนตอนประถมอะคือแบบนั้นอะดีมากเลยลุยฮะ
ไม่ถุงแบบนี้ด้วยนะเนาะตอนเด็กๆอย่างนี้ไม่ค่อยเห็นแล้ว
อืม อืม ชอบถึงมาก หมูปิ้งสูตรอากงนะฮะมาตำได้นะครับรับรองว่าเด็ดจริงๆราคาดีแล้วรสชาติอร่อยแล้วเราก็ดีใจมากที่เรามารีวิวเขาแล้วยอดเขาพุ่งขึ้นมาเป็นสองเท่าสุดยอดมากครับเทียบ
ยังไงก็ฝากกด subscribe ให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์หาเราได้ค่ะเราอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับตามมาลุยใช่ไหมฮะ
ใช่
<laughs>
เรียกเจ๊ออกมาไหม
ได้ครับเรียกเจมส์นะอ๋อขอบคุณมากครับโอ้ดูแล้วตามมาใช่ไหมโอ้ขอบคุณมากร้านร้านร้านนี้อร่อยจริงครับ
ของของพี่เสื้อดำ
ถูกใจมาก